น้องไปทำายคะน้องไปทำายเล่นโทรศัพท์เหรอทำอะไรพี่เซี่ยทเล่นโทรศัพท์ค่ะโทรหาใครแบมโทรหาแบมหาใครอีกตรใครอีกเออสพวกนั้นไม่หยนะฮัลโหล่ไหมฮัลโหลจ้า ôi Tục tục tập hello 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 Cô hello nó ăn hello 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 Hả hello này, hello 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 bye bye bye, bye